นี่พี่ออมนิมนต์ไปงานแต่งที่ญี่ปุ่นเลยเหรอหลวงพี่
นี่เหรอ
ว่าไงไอ้สม
ฝากดูแลวัดด้วยพวกกูจะไปทำภารกิจกัน
กูรู้พวกมึงจะไปเที่ยว
อาตมาไม่เกี่ยว อาตมาไปงานแต่ง ทำไมออมถึงให้ท่านชินมารับพวกหลวงพี่
พี่ชินยังไม่ได้บอกพี่เป้เหรอว่าเรากำลังจะแต่งงานกันอะ
ใช่ครับผมเป็นพระเหมือนกับหลวงพี่ครับ
แต่งกับพระ
ออมจะแต่งงานกับพระไม่ได้
เขาแต่งงานได้เขาเป็นพระญี่ปุ่นเขาไม่ใช่คนไทย
มันก็เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ก่อนเป็นพระเขาเป็นอันธพาลมาก่อนนะออมรู้หรือเปล่า
ชินจังชัดเลยอยู่ไหมหลวงพี่ บ้าก็ไม่ใหญ่แล้วนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
มีทั้งพาเป็นดีเจแล้วก็พาเป็นบาร์เทนเดอร์เอาเบียร์มาทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอามาเผื่อหลวงพี่เป้ด้วยครับ
หลวงพี่เป็นพระฉันแอลกอฮอล์ไม่ได้ โอ้ย
อาตมาก็ไม่เข้าใจนะว่าพระที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงท่านฉันหลังเพลได้ด้วยเหรอ
อยากได้ทั้งคนเลยครับ อยากไหมครับ
สัตว์แดกเกลี้ยงเลย
พระขับรถให้นั่งแปลกไหมครับหลวงพี่ ยิ้มเนี่ยอะไร
เฮ้ยอาทรงเขาทักทาย
เอาจริงนะท่านอย่างท่านนะไม่ควรเป็นพระหรอก
มันเกิดไปป่ะพี่เป้
หลวงพี่เป้
พี่เป้พี่ไม่เข้าใจอะไรเลย
หลวงพี่เป้ครับข้างในเราไม่ต่างกันครับ
ต่างไม่ต่างไม่รู้ ลองพิสูจน์กันดู ต่างคนต่างมีหูมีตามีจมูกเหมือนกัน
ไอ้มาชินอ่ะมันมีลูกมีเมียแล้ว
คอยดูก็ลางไม่ต่างไม่รู้ก็ไม่อยากจะลุ้นต่อให้คิดต่างแค่ไหนถ้าใจมัน
อาตมาหลง
ไม่ต้องคิดให้มันวุ่นวายสุดท้ายจะไม่สำคัญ
แต่งมั้ง